นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอ่ะจะมาสอนเล่นแมปนี้นั่นเอง อีเวนต์ใหม่อีกละ Apple Slider หายไปไหน นี่นี่นี่ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่แหละ สำหรับผมง่าย แต่บางคนน่ะ จากที่สอนอยู่ทุกคลิปนะครับ กระโดดลัดไปเลย ไม่ต้องไปตรงๆมันช้า แบบนี้ จากที่ผมสอนทุกคลิป ย้ายกล้องก่อน กำลังโหลด บอกแล้วมันช้าตรงนี้แหละ ก็เลยไม่ได้ แบบนี้ สูตรลับ นี่นะครับ สูตรลับ เอ้า หนึ่งคน ใครจะไปไหวครับผม หมุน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 ลูกกลิ้งหมุนหมุน ร่วงร่วงร่วง เลี้ยวเลี้ยวเลย รู้สึกว่ามันเร็วกว่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มันมาก ไม่ ไปจุงเบียไปจุงเบียไปจุงเบียจุงเบีย ดีไดรฟ์ อ๋อ ต้องเลี้ยวซ้าย ผ่านเลเซอร์ไม่ได้ด้วยนะลูกบอล ลูกบอลผ่านเลเซอร์ไม่ได้ ขนาดบาเรียนะ จากคลิปก่อน ที่ผมบอก ผมจะแจกผลบาเรียผลนั่นนี่นู่น ผมแจกไปแล้วนะครับสองคน และถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เยอะอีก ผมก็จะแจกอีก โอเคไหมครับ คลิปนี้ก็เหมือนกัน คอมเมนต์เป็นรูป หัวใจนะครับ หัวใจสี่ดวงหรือกี่ดวงก็ได้ เฮ้ย นี่อย่าเร็วได้มะ ซิ่งซิ่งซิ่ง โอ้ยต้นไม้ อีกรอบนะครับ นี่ไง นี่ไง เอาดิงบ้างดิงกูดิงดังบุงโฆษณาบ่อยมาก อันไหนนี่ อันนี้ลืมไปอันนี้ อย่าเพิ่งไปเติมยาเหรอ เอาคุกกิ้งอุ้ยตอนโตมาผมจะเป็นเชฟนี่ไง เชฟของแท้ โจ๊ก มีโจ๊กด้วย ว้าเฮ้ยหลบหลบหลบ อุ้ย หลบ ดูว่าเล่นง่าย หลบ ยังก็โดด โดดดี นี่ไงรอดอยู่รอดอยู่ นี่ผม ไม่จำเป็น บอกแล้วไม่จำเป็น บอกแล้วว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องเป็นคิดอะไรมาก ผ่านทุกครั้ง ทุกครั้งทุกคอย
ถ้าฝีมือของยายน่ะ
โอเค ผ่านแล้ว คนเข้ารอบ8คน ในหนึ่งในนั้นต้องมีผมสักคนนะ ต้องมีสักคนที่ เป็นตัวแทนของผม โดดโอ้ย เป็นหิ่งห้อยโดดเข้ากองไฟชัดๆ โอ้ยคนผ่านไปแล้วว่า มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นสั้นหน่อย ก็ว่า อ๋อโดนได้ ก็นึกว่า แพ้ โยนลูกบอลใส่ นี่นะครับผ่านที่ง่ายดายเหลือเกิน เพื่อนล้มโดนต้นไม้พับ โอ้โห ทำได้ ชนะ ชนะชนะแล้วชนะ ไอชนะ อาปาใช่ อะไรนะช่วยช่วย อู้นี่ง่าย ง่ายแบบ Arena Breakout เลย โดดเท่าไหร่ก็ไม่เคยแพ้ Arena Breakout เขาบอกตกรอบสี่คน เฮ้ย อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ ไม่ง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ